สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มี ฟอร์จูนเนอร์ ซิ่งแต่งเต็มระบบจากเสือร้ายเมืองสุพรรณบอลบุ๊กครับผม เดี๋ยวขอไปจอดรถก่อน รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวมาบอกกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ฟอร์จูนเนอร์ เอาใจสายซิ่ง แต่งซิ่งทั้งคันเลย มีอะไรให้ดูบ้าง ไปดูกัน ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับ มอนซ่า อ่า แล้วก็มีกันชนหน้าเป็นตัวใหม่แล้ว คันนี้แต่งมาค่อนข้างเยอะ มาดูรอบๆ ล้อ ที สามเจ็ด นะครับ เป็นยางโยโกฮาม่า เอ ดี ศูนย์แปด อันนี้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะ เอ ดี ศูนย์แปด แท้นะ รอบคันสวยเลย ล้อหน้าหลังยางใหม่มาก สภาพดีมาก คันนี้แต่งหลังคาดำมา อ่าทำหลังคาดำมาครับ มาดูด้านหลังกันครับ ฝาท้ายเป็นคาร์บอน มอนซ่าแท้เหมือนกัน ปลายท่อของเม้งซังนะครับ เม้งซังราชบุรีกรอบทะเบียนก็เป็นของเม้งซังราชบุรี อ่า เปิดมาอย่าตกใจ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันครับ ชึบ อ่า คันนี้เป็นฝามอนซ่าแท้นะ เพื่อนๆ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิม เอ่อ สองจุดแปด วี นะครับ เทอร์โบเป็น เอฟ ห้าห้า วี แล้วก็มีถังพักน้ำเป็นอลูมิเนียม ท่ออินเตอร์เดินใหม่หมดเลย มี regulate ถัก มีสายระบายนะครับ คันนี้แต่งมาค่อนข้างเยอะ มีอินเตอร์หน้า นี่เพื่อนๆ ใส่มาเรียบร้อยแล้ว โดยรวมแล้วขับมันครับ ขับสนุกคันนี้เหยียบเป็นมาเลย เอาใจสายซิ่ง คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ มีนี่กล่อง อี ซี ยู Ultra Boost นะเพื่อนๆ ใบนี้ก็หลายตังค์ สเต็ปมอเตอร์ เอ่อ ย้ายมาไว้ในรถหมดเลย อ่า เอาใจสายซิ่งเลยคันนี้ มาดูภายในกันครับ คันนี้เป็นภายในเดิมนะครับ ข้างในไม่ได้แต่งอะไรมามาก ก็จะมีวัด boost แล้วก็ smart gauge จาก อี ซี ยู วัด boost พวก auto meter นะครับ พวงมาลัยเดิม จอเดิม เบาะหนังเดิมจากโรงงาน คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ภายในด้านหลังเบาะหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในคันนี้ภายในสะอาด เอ่อ เป็นเดิมๆหมดเลย สีเดิมหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ทั้งหมดที่เห็นนี่นะครับ สายซิ่งชอบแน่นอน เอาไปเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคันนี้ ราคานี้อย่าคิดนาน ค่างวดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท โทรมาเลย ราคานี้ไม่ต้องคิดเลย สภาพแบบนี้นะ เพื่อนๆ โทรมาเลย ใครพาลูกค้ามาซื้อ มีค่าแนะนำให้ หนึ่งหมื่น บาท